สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมวางแผนเทรดประจำวันที่ 10 เดือน 3 ครับผมเริ่มจาก Euro USD เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัว Euro USD ครับคุณผู้ชมนะครับ อันนี้คือวางแผนทีเดียวจบทั้ง week นะครับ Euro USD นะครับ ถ้าสังเกตดีที่ผมคุณผู้ชมเห็นกรอบใหญ่กรอบนี้เนาะนะครับ ซึ่งกรอบใหญ่กรอบนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือน ตัวของ Wyckoff Logic ขนาดใหญ่ครับผมที่มันสะสมใช่ไหมครับผมแล้วก็ดีดเปรี้ยงกลับขึ้นมา พอดีดเปรี้ยงกลับขึ้นมาไอเหนือแนวเนี้ยที่ผมตีไว้ได้แบบนี้ครับผมแสดงว่านะครับกราฟปัจจุบันเนี่ยย้อนกลับมาฝั่งขึ้น ตรงนี้ครับผม time frame day ย้อนกลับมาฝั่งขึ้นและเหนือ EMA 200 ครับ 4 ชั่วโมงเนี่ยเหนือ EMA 200 เช่นกันครับ แล้วก็เป็น EMA 200 ที่แบบชัดเจนโคตรๆครับผมว่า กราฟณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นฝั่งขึ้น พอกราฟปัจจุบันเป็นฝั่งขึ้นครับผม day เป็นฝั่งขึ้น 4 ชั่วโมงขึ้น แน่นอนครับผมว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยไม่เหลือนะครับ หากเราใช้วิธีนะครับ พุ่งจุ่มนะครับ แล้วก็ม้วนคืนเนี่ย คุณผู้ชมก็จะได้เงินไปเรื่อยครับผม ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่นะครับกราฟวิ่งเป็นเทรนแบบเนี้ยนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้กำไรเยอะโคตรนะครับสำหรับการพุ่งจุ่มม้วนคืนของตัว กราฟนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย จากปัจจุบันที่ มันขึ้นมาเนี่ยนะครับ เบื้องต้นครับคุณผู้ชมนะครับผม ให้ไว้ 3 แนวใหญ่ๆนะครับสำหรับ week นี้ นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับเรียนเรื่อง demand supply มาเนาะตรงเนี้ยมันก็จะเป็น rally base rally ครับผม ชุดนี้ นะครับ1ชุด นะครับ ชุดนี้ 1 ชุด อันนี้คือ time frame 4 ชั่วโมงครับ นี่คือ time frame 4 ชั่วโมงเลยนะครับ ชุดนี้อีก 1 ชุด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันหลุดโซนบนมาใช่ไหมครับ ให้คุณผู้ชมไป ดักนะครับที่ประมาณ 3 จุดนี้ครับผม ให้คุณผู้ชมไปดักประมาณ 3 จุดนี้ นะครับ แล้วรอ reject ได้เลยครับผมว่าโอเค ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้หลุด EMA 200 ใช่ไหมครับผม แล้วก็เทรนยังคงอยู่ฝั่งขึ้นแบบนี้ คุณผู้ชมไปดักได้เลย นะครับ ถ้ามี reject ยังไงก็ได้ตังค์นะครับ ทีนี้พอมาดูแนวรับแนวต้านที่ใกล้ที่สุดของตัว ตรงนี้ใช่ไหมครับผม ตรงนี้มันจะมี time frame day ครับผมที่เป็นแนวรับตรงนี้ถ้าเกิดว่าดูดีๆเนี่ยก็จะเป็น rally base rally นะครับ ถ้าเห็นตรงนี้นะครับ ถ้าราคาปิดของ week นี้ครับผม ถ้าราคาปิดของ week นี้ ไม่สามารถปิดต่ำตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะย่อ buy ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดก็ลงมา 3 โซนนี้นะครับ ซึ่ง bias หลักครับ ก็จะเป็นหน้า buy ด้านเดียวเลยนะครับผม พอเป็น 1 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บนะครับ เราได้แนวรับ day แล้ว แล้วก็ได้ 3 โซนแล้วครับผมไกลๆนะครับ เรานะครับก็จะมา ดูครับผมว่าโอเค ภาพเล็กเป็นยังไงบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับผมถ้าเกิดว่าเขา พุ่งลงมาจุ่มตัวเนี้ยม้วนคืนกลับขึ้นไปได้นะครับ เราก็จะดัก buy ครับผมแล้วก็ อาจจะ TP นะครับ SL ประมาณนี้นะครับ SL ต่ำกว่านี้ครับผมประมาณสัก400นะครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับ300 กว่านะครับแล้วก็ TP เนี่ยส่วนตัวผมผม TP สั้นๆครับ ก็คือ150ถึง200จุดประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาลงมานะครับ จุ่มด้านล่างแบบนี้ถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันลงจุ่มด้านล่างแบบนี้แล้วมี reject เนี่ยคุณผู้ชม buy กลับขึ้นไปได้ไหมคำตอบคือได้ครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ ก็ลงมารออีกหนึ่งทีครับผมว่าเขาจะม้วนหรือเปล่าให้เขาม้วนก่อนค่อยเอานะครับ เพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้ครับผมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใช้บนไอ้พุ่งจุ่มม้วนคืนเนี่ยบน time frame 1ชั่วโมงแบบเนี้ย ถามว่าไอ้พวก5นาทีคุณผู้ชมใช้ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับคุณผู้ชมใช้ได้เหมือนเดิมนะก็คือแบบรอให้เขาพุ่งจุ่มมาแล้วก็ม้วนคืนแต่ว่าขอให้ เข้าใจแล้วก็ ทบทวนตัวเองนะครับผมได้ว่าโอเคพุ่งจุ่มม้วนคืนชุดนี้เป็นพุ่งจุ่มม้วนคืนเนี่ย ของ time frame 5 นาทีนะแล้วเข้าด้วยเหตุผลนี้ครับผมอยากให้จดได้เนาะนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็คือรอให้เขาย่อกลับมาถ้าหลุดก็จะแพ้ตามแผนแต่ถ้าเกิดว่าไม่หลุดแบบนี้เราก็จะได้กำไรไปเรื่อยๆนะครับในจังหวะที่มันเป็นเทรนด์อยู่อ่ะประมาณนี้ครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ก็ สัปดาห์นี้ให้ดูที่3โซนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมัน reject ตัวไหนก็ buy ตรงนั้นนะครับถ้าเป็นกรณีประมาณนี้ผมจะไม่เล่นหน้า sell เลยนะครับดัก buy อย่างเดียวครับผม ง่ายๆตามนี้นะครับทีนี้ไปดูในส่วนของทองคำกันบ้างนะครับในส่วนของตัวทองคำครับคุณผู้ชมตรงนี้ มันเป็นกรอบ sideway นะครับ sideway กรอบด้านบนของมันเนี่ยคือประมาณนะครับ28นะครับ2928แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างกรอบใหญ่ชุดนี้ครับ ตัวนี้แตกไปแล้วครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นจุดเปลี่ยนทางครับผมจากลงเป็นขึ้นนะครับเนี่ยจะลงเป็นขึ้นหรือว่าจากขึ้นเป็นลงตรงนี้นะครับ แนวรับใหญ่ครับคุณผู้ชม 2850 2950เนี่ยคือแนวต้านใหญ่แถวๆนั้นครับตีกลมๆเนี่ยเป็น2950นะครับ ทีนี้ถ้าดูดีๆจากตรงนี้ครับผม กรอบล่างเนี่ยถ้าตีเลขกลมๆครับมันจะเป็น2900แล้วก็ด้านบนครับผมประมาณสัก2927ประมาณนี้ อันนี้คือ time frame day ครับผม4ชั่วโมงนะครับก็จะเป็นกรอบ ราคานะครับถ้าเอาเนื้อเทียนเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้ขยับนิดนึงครับผมตอนนี้กรอบปัจจุบัน เป็น sideway เมื่อไหร่ก็ตามของผมที่เป็น sideway นะครับเราจะใช้ Wyckoff Logic ตัวนี้ได้นะครับชุดนี้ได้ นะ Wyckoff Logic ชุดนี้นะ มันก็จะเป็นกรอบบนกรอบล่างแบบนี้ ให้เราเก็บเรื่อยๆครับผม นะครับเมื่อ day เป็นฝั่งขึ้นนะครับ day ฝั่งใหญ่ครับผมฝั่งใหญ่เนี่ยเป็นฝั่งขึ้นนะครับ4ชั่วโมงเนี่ยนอนออกข้างแล้ว นะครับก็คือ4ชั่วโมงเนี่ยอยู่ในกรอบ950กับ850ครับแล้วก็ ตรงเนี้ย คุณผู้ชมก็จะเห็นกับผมว่านะครับ EMA เนี่ยมันเริ่มนอนออกข้าง EMA เริ่มวิ่งผ่ากราฟแบบเนี้ยแสดงว่ากราฟเป็น sideway ถ้ากราฟเป็น sideway วิ่งในกรอบแบบเนี้ยนะครับ เราใช้ Wyckoff Logic ง่ายๆในการเทรดก็คือใช้วิธีการย่อ buy ครับผม ส่วนตัวผมอ่ะเวลากราฟเป็น sideway แบบเนี้ยผมจะไม่เล่นหน้า sell นะครับ ผมก็จะเล่นหน้า buy อย่างเดียวเพราะว่าการที่เรา bias ทิศทางชัดเจนแบบเนี้ยครับผม มันจะทำให้เราเทรดง่ายแล้วก็ไม่หลงทาง เพราะว่าไอสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับผม จะมีมนุษย์ที่เล่น buy แล้วก็เล่น sell ใช่ไหมคู่กันแบบเนี้ย บางครั้งเนี่ยอะจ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 ะหลอกมันจะไป บางครั้งแบบอะจะจะจะหลอกมันจะลง แล้วมันเด้งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเทรดฝั่งเดียวแบบผมอ่ะ ก็คือถ้าเกิดว่ากราฟมันเด้งขึ้นมาฝั่งบนแบบนี้ใช่ไหมครับผม แล้วมันไม่ทำลายโครงสร้างราคาแบบเนี้ย ผมจะไม่เล่น sell ครับผม ผมจะเล่น buy ฝั่งเดียว ถ้าเล่น buy ฝั่งเดียว สัปดาห์ที่แล้วไม่แพ้นะครับคุณผู้ชม ถ้าเล่น buy ฝั่งเดียวอ่ะ แล้วมันขึ้นแบบเนี้ย เราจะไม่แพ้เลย ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ win rate ผม100%เพราะว่าผมไม่เล่นหน้า sell เลย ผมเล่นแต่หน้า buy นะครับ ซึ่งหลักๆอ่ะทองคำผมจะเล่นหน้า buy มากกว่าหน้า sell นะครับ พอกรอบราคามันเป็นแบบเนี้ยครับ เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมแบบตีรวบโซนไปใช่ไหมครับตรงเนี้ย ถ้าเราตีรวบโซนไปเนี่ย มันจะอยู่แบบสัก 290 ตีกลมๆเป็น 2905 ถึง 2900 ครับ ย่อกลับมาบน time frame เล็กแบบเนี้ยนะครับ15 นาที 30 นาทีแบบเนี้ยเราก็จะย่อดัก buy ดื้อๆไปเลยครับผม แล้วก็ stop loss ใต้แนวแบบเนี้ย มันก็จะมีกรอบราคาให้เราเล่นประมาณนี้เลยครับผมนะครับหลุดปลายไส้นี้ก็ออกก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าไปเวลามันเป็นกรอบแบบเนี้ย อย่ามา sell หรือว่า buy ตรงกลางนะครับ ให้มา buy ที่ขอบล่าง sell ที่ขอบบน แต่เหมือนเดิมครับผมว่าเพื่อการไม่หลงทางเนี่ย ผมจะเล่นหน้า buy อย่างเดียว ก็คือบางครั้งเนี่ยเราสามารถปล่อยโอกาสของหน้า sell ไปได้เพราะว่าบางทีเราไปเทรดมันจะเพิ่มโอกาสให้เราแพ้มากกว่านะครับสำหรับบางกรณี ดังนั้นเนี่ยปัจจุบันครับผมถ้าเกิดว่าเขาแบบยังไม่ออกตรงเนี้ยนะครับไอ้926 กับ 900 เนี่ย ผมก็จะรอดัก buy ไปเรื่อยๆนะครับภาพรวมประมาณนี้ครับผม มันจะมี 4 แนวใหญ่ครับ คุณผู้ชมก็ดูโครงสร้างราคาแล้วก็เล่น buy แล้วก็เล่น sell ตามแนวได้เลยครับผม แนวใหญ่ๆจะเป็นตามนี้ครับ ตีกลมๆเนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะใช้วิธีการเทรดง่ายๆประมาณนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่ามันกราฟเป็น sideway เนี่ยผมก็จะไม่ใช้ละ EMA ไม่ใช้ละ ผมก็ใช้ Wyckoff Logic เอานะครับก็เป็นกรอบแบบนี้ ทีเนี้ยกรณีที่มันเบรกขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ บึ้มขึ้นไป แล้วก็ย่อ buy แล้วก็หวดกลับขึ้นไปประมาณนี้ครับผมประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวแผนเทรดของ week นี้นะครับ ผมให้ภาพกว้างๆ แล้วก็แนวใหญ่ ๆ ไว้ตามนี้ครับผม